สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราอยู่กันที่ร้านท่อไอเสียเจริญเฮดเดอร์ท้ายซอยสุขุมวิท50 กับผมช่างทอมนะครับ วันนี้เรามี Toyota ACV 30 นะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงท่อไอเสียดังแก๊ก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 นะครับเร่งแล้วก็แวดแล้วก็หอนนะครับ ไม่สบายใจนะครับ อยากจะทำให้มันหายนะครับ ต้องขอบคุณช่างจัวนะครับ ช่างจัวคลองเตยนะครับ ซอยแสนสุขนะครับ แนะนำงานลูกค้าคันนี้มาให้ผมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลย เนี่ยนะครับ ท่อพักใบกลางใบนี้นะครับ มีปัญหาทุกคันครับ Camry ACV 30 นะครับ ACV 40 ACV 41 นะครับ มีปัญหาตัวนี้ทุกคันนะฮะท่อพักไอเสียใบกลางตัวนี้หมดอายุนะครับผมนะครับ ทางร้านก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับท่อพักกลางนี้ใหม่นะครับท่อพักกลางตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส304 แท้นะครับนะฮะสแตนเลสอย่างหนาเลย ระบบไส้พิเศษสูตรของทางร้านเรานะครับ เป็นสแตนเลสทั้งลูกเลยนะครับ อาการดังกล่าวก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็พ่นสีให้คุณลูกค้าด้วยนะครับพ่นสีทนความร้อนนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ยาวมาเลยนะถึงท้ายเลยนะฮะพ่นสีกันสนิมให้ด้วยนะครับ จะได้ใช้งานได้ยาวนานนะครับผม สนใจงานติดต่อผมได้เลยนะครับ งานเปลี่ยนท่อพักกลางแคมรี่นะครับ เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ เสียงแวดแวดเสียงสะท้านในห้องโดยสารนะครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้นะครับนะฮะเข้ามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับ มีนะครับสินค้านะครับ รองรับนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ กับผมช่างทอมนะครับ 0816362300 0816362300 นะครับ สวัสดีครับ